พุธนะจ๊ะอ่ะมาดูกันการงานการเงินในเดือนธันวาคมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะมา เป็นยังไงบ้างคนวันพฤหัสการงานการเงิน อัศวินดาบ High Priestess Magician อือฮึ หกถ้วยโอเค คิงถือถ้วย สามดาบอ่ะโอเคมาคนวันพฤหัสบดีค่ะการงานการเงิน ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องการเงินเนี่ยไม่ได้มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลยระมัดระวังการใช้เงินตามอารมณ์ <laughs> อันนี้บอกก่อนบางทีเราเหมือนแบบอยากได้นู่นนี่แบบเจอเพื่อนฝูงสังคมมีการแบบมันมันเทศกาลสังสรรค์นะเนาะมันอาจจะได้เจอเจอผู้คนอะไรแบบนี้แล้วมันทำให้เราใช้เงินตามอารมณ์และทำให้มีมีเก็บได้เพราะฉะนั้นอันนี้ระวังนะใครรอคอยเงินบางสิ่งบางอย่างก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง โชคลาภไม่มีนะจ๊ะไม่ต้องเล่นนะจ๊ะคนวันพฤหัสบดีนะแต่ว่าคุณจะมีเซนส์ค่ะแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดว่าใครมาดีมาไม่ดีคุณจะรู้หรือว่าเราจะรู้ว่าอะไรที่มันแบบ เขาเรียกนะถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นกระแสอันเนี้ยเอามาขายแล้วมันจะดีเนี่ยคุณสามารถทำได้อะไรที่มันเป็นเซนส์เรื่องเกี่ยวกับกระแสการขายของต่างๆนานาได้หรือใครมาดีมาไม่ดีคุณก็จะรู้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าใครมาไม่ดีอะระมัดระวังใครจะมายืมตังค์คุณก็เลี่ยงไปอะไรแบบนี้เนาะอืมแต่มันต้องบอกว่าพอใต้พอใต้ตรงนี้มันเป็นสามดาบแปลว่าเดือนนี้อาจจะมีเรื่องที่คุณรอคอยคาดหวังแล้วมันอาจจะยังไม่ได้สมหวังดังใจ บางคนรอเงินอย่างที่เปิ้ลบอกเราเริ่มที่การเงินเนอะระมัดระวังการใช้เงินตามอารมณ์เท่านั้นเองการเงินค่อนข้างจะนิ่งไม่ได้มีเงินก้อนเข้ามาไม่ได้มีโชคลาภนะการใช้เงินอ่ะมันจะไปกับอารมณ์แล้วก็การเจอเจอเพื่อนฝูงนะใครรอคอยเงินตกเบิกหรือเงินแบบลาภลอยต่างๆมันจะผิดหวังนะมันจะไม่ได้เพราะฉะนั้นรัดเข็มขัดแล้วมาระวังเรื่องการใช้เงินแต่ข้อดีของคนวันพฤหัสบดีในเดือนนี้ค่ะคือคุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยทั้งเด็กทั้งบริวารทั้งผู้ใหญ่ค่อนข้างดีแปลว่าถ้าคุณติดขัดในเรื่องการเงินใดๆคุณสามารถขอความช่วยเหลือได้รวมถึงการงานด้วยแล้วเมื่อกี้บอกแล้วว่าเซนส์คุณดีใครมาดีมาไม่ดีคุณจะรู้มีทั้ง Magician มีทั้ง High Priestess คุณใช้เซนส์ของคุณได้เต็มที่เลยว่าเฮ้ยคนนี้ดูแหม่งแม่งคนนี้มันนินทาเราคนนี้มันไม่ไว้ไว้ใจไม่ได้หรือคนนี้ดีคุณสามารถเชื่อตัวเองได้เลยนะคะในการแก้ปัญหามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาก็จริงแต่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆในเรื่องการงานการเงินคุณสามารถเอารอดได้คุณเอาอยู่ว่างั้นเถอะนะคนวันพฤหัสนะแล้วก็ข้อดีอย่างที่บอกเมื่อกี้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะแล้วบริวารก็ช่วยเหลือด้วยใครอยากได้งานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้าหาคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักหรือเพื่อนฝูงสังคมก็ช่วยหางานให้คุณได้ใครรอคอยงานใหม่อยู่อ่ะเปิ้ลมองว่ามันอาจจะ มันอาจจะยังไม่ได้ในช่วงนี้เนาะมันเหมือนกับคุณรอคอยแล้วมันยังผิดหวังอยู่แต่ให้เข้าหาคืองานที่คุณอยากจะได้คุณหาเองไม่ได้นะคุณต้องมีคนอ้างถึงหมายความว่าต้องมีคนแบบแนะนำงานให้อะไรเงี้ยถ้าอยากหางานใหม่นะต้องไปประมาณนั้นถึงจะดีอืม งานไม่ได้หนักค่ะ เดือนนี้เปิ้ลมองว่างานของคุณมันจะเป็นงานใช้สมองใช้ความคิด งานที่แบบเรื่อยๆ แล้วก็ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูก็ค่อนข้างดีนะ อันนี้คนวันพฤหัสค่ะ ใครมีคำถามเรื่องการงานการเงินของคนวันพฤหัสบดีไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวเปิ้ลจะไปวันศุกร์นะจ๊ะ พฤหัสจ้ะ เนาะ โดยรวมก็ไม่แย่นะ คือการเงินอ่ะนิ่งๆ ส่วนการงานก็ไม่ได้หนัก มีอุปสรรคปัญหาแต่ก็แก้ได้ อ่า เพราะฉะนั้นก็เรื่อยๆค่ะ คนวันพฤหัสเนาะ เออ ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรก็โอเค ต่อมาคนวันศุกร์บ้างค่ะ คนวันศุกร์นะ การงานการเงินเดือนธันวาคมเป็นยังไงบ้าง มา การงานการเงินเราเพิ่งเริ่มพฤหัสนะคะ วันอื่นๆยังเนาะ เข้ามารอชมกันได้ มา คนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ การงานการเงินเดือนธันวาคม วันศุกร์นะ มา <laughs> สามดาบใบแรกเลย Justice โอเค หนึ่งดาบ Queen เหรียญ สองไม้ หนึ่งถ้วย โอเค อะ คนเกิดวันศุกร์ ค่อนข้างชัดมากเลยอะว่ามันเป็นเรื่องการงาน หมายถึงว่าบางคนอาจจะรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รอคอยการได้งานใหม่อะไรแบบเนี้ย เปิ้ลมองว่าหลายๆคนเคาะอยู่นะ เหมือนรอธันวาเนี่ยว่าการงานการเงินจะเป็นยังไงสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ และมันชัดเจนว่าคุณต้องการความยุติธรรม ถ้าเกิดภายในสิ้นปีเนี่ยคุณไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผิดหวังเสียใจ คุณจะตัดสินใจออก มันเหมือนมันมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะเคาะ แต่ว่าคุณขอดูก่อนว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้ดั่งใจเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็เป็นไปได้ ใครรอคอยงานใหม่อยู่หรือหางานใหม่อยู่เนี่ย อ่า มันอาจจะไม่ได้เร็ว แต่ว่ามันมีโอกาสได้ อ่า ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ถ้าคุณมั่นใจมุ่งมั่นในการหา เดี๋ยวคุณจะได้ แต่อาจจะได้เรียกไปสัมภาษณ์ ยังไม่ได้ถึงขั้นเคาะว่าคุณจะได้งานแล้วใน ในเดือนธันวาคมนี้นะ ถ้าอยากได้งานใหม่ ส่วนใครที่รอเลื่อนขั้น เปิ้ลรู้สึกว่า มันยังไม่ได้มีการเลื่อนขั้นสำหรับคุณนะ มันมี justice ก็จริง แต่มันมีสามดาบ คือ มันก็ไม่ได้ดั่งใจ คือถ้าคุณคาดหวังอะไรไว้ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้นนะ อืม ตอนนี้ยังเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่ แปลว่าในที่ทำงานอ่ะ คุณอาจจะต้องทำงานประเภทที่ ทำเองคนเดียว one man show ทำงานเป็นทีม work อะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ การทำงานออนไลน์ ทำงานแบบเป็นการเดินทาง งานบริการของกินดี สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ นะ การเงินโดดเด่น คือเพราะว่าปัญหาของคุณอ่ะมันอยู่ที่การงานมากกว่า คือไม่ค่อยได้ดั่งใจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการมันก็อาจจะเหมือนแบบ เออ ช่วงเนี้ยลูกน้องไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือว่าลูกค้าที่รอจะเซ็นสัญญาแบบอาจจะยังไม่มา หรือว่ายอดไม่ได้ หรือใดๆประมาณเนี้ย มันเลยไม่ได้ดั่งใจ แต่ถ้าเกิดเป็นงานประจำเนาะ มันก็เหมือนกับว่า เออ ไม่ได้รับความยุติธรรม หรือว่ารอนึกว่าจะได้เลื่อนขั้น ปรากฏไม่ได้เลื่อน อะไรเงี้ย จะได้โบนัสก็แบบ เอ้ย ยังไง ไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้ หรือรอคอยงานใหม่ก็อาจจะยังไม่ได้สมหวังขนาดนั้นก็เป็นไปได้นะ แต่ในเรื่องการเงินเด่น การเงินคือมั่นคงดีมีเงินก้อน เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าค่อนข้างดีในเรื่องการเงินเนาะ แต่ว่าการงานก็อาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจบ้างเล็กน้อย ต้องแบบทำเองเยอะ ไม่ค่อยมีคนช่วยเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคนที่เกิดวันเสาร์จ้ะ ต่อไปคนวันอาทิตย์บ้าง คนวันอาทิตย์นะคะ การงานคนวันอาทิตย์ เนี่ยพอแบบเรามาดูการงานนะ การงานเนี่ยดูดิ คนเหลืออยู่ในไลฟ์ไม่กี่คนเอง <laughs> สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดหัวใจกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มา คนวัน วันอะไรละ วันเสาร์หรือเปล่า คนวันเสาร์นะคะ เมื่อกี้วันศุกร์เนาะ คนวันเสาร์ค่ะ การงานการเงินนะจ๊ะ ในเดือนธันวาคมค่ะ คนวันเสาร์มา ว้าว Happy Squirrel เจ็ดเหรียญ เด็กถือไม้ อัศวินถ้วย โอ้โห สิบดาบ สี่เหรียญ อามาคนวันเสาร์ตอนแรกขึ้นมาดีมากเลยนะ คือจังหวะเวลาเนี้ยในเรื่องการงานการเงินนะ เปิ้ลมองว่าคุณมีความสุขแฮปปี้ดี แต่ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ บางทีเราอาจจะเหมือนแบบ ถ้าไม่ใช่ตัวเราเองนะ ก็อาจจะเป็นลูกน้องบริวารเจ็บป่วย แล้วทำให้การงานเหมือนเราต้องแบกไว้เยอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เปิ้ลมองว่าระมัดระวังเรื่องสุขภาพปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หลังเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครหยิบยืมเงินไปให้ระมัดระวัง เพราะว่าจะไม่ได้คืนหรือได้ช้านะ แต่ในตัวการงานหรือตัวอารมณ์ความรู้สึกของเราอ่ะ คนวันเสาร์ค่อนข้างจะมีความสุขนะ บางคนได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ทำงานใหม่อะไรแบบนี้ด้วย ใครที่จะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ แล้วมันต้องใช้เงินหรือลงทุนอะไรเงี้ย ดูดีๆนะ ว่าเราไปลงทุนเนี่ยมันปลอดภัยไหม คิดให้เยอะๆ ไพ่สี่เหรียญออกมาบอกว่าถ้ามันมีการใช้เงินคือมีการลงทุนหรือมีใครจะมาหยิบยืมเงิน หรือว่ามีใครมาแบบโฆษณาชวนเชื่อว่าเอาไปลงทุนตรงโน้นตรงนี้ คิดดีๆ คิดให้รอบคอบ อย่าเพิ่งรีบ เพราะว่ามันอาจจะถูกหลอกก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปทำอะไรที่มันดูแบบลงทุนเยอะนู่นนี่นั่นชีวิตคุณค่อนข้างแฮปปี้เลยนะ ไม่มองว่าคุณไปเรื่อยๆ แต่ว่าเงินอาจจะได้ล่าช้านิดนึงนะ ประมาณนี้ แต่ว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพมากที่สุดการเงินอ่ะคุณไม่ได้ใช้เงินเยอะอยู่แล้วในเดือนนี้ค่ะเปิ้ลมองว่าคุณคิดก่อนใช้ อ่าเฉพาะแค่เรื่องการลงทุนที่ให้ระมัดระวัง แต่ว่าโดยปกติชีวิตคุณอ่ะไม่ได้ใช้เงินเยอะเนาะแล้วก็เงินที่คุณรอคอยอยู่มันจะทยอยทยอยได้มานะ ถ้าใครยืมตังไปก็อาจจะแบบ ได้คืนไม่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 ครบว่างั้นเถอะ หรือว่าถ้ารอคอยใครแบบจะมาจ่ายตังเราลูกหนี้เบี้ยวแล้วแบบเออขอต่อรองเขาอาจจะมาขอผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะแต่โดยรวมก็งานไม่ได้หนักมากอืมแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปวดหัวลูกน้องบริวารมากกว่าอะไรเงี้ยบางทีลูกน้องลาออกวุ่นวายอะไรเงี้ยต่างๆนานาเป็นไปได้นะคะอืมแต่ไม่มีโชคมีลาภนะเป็นงานที่มาเงินมาจากงานมาจากการทำงานของคุณล้วนๆนะคะคนวันเสาร์นะ โอเค โอเค นี่คนวันเสาร์แล้วนะคะ อ่า ต่อมาคนวันอาทิตย์บ้าง การงานการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูกัน การงานการเงินเราเริ่มกันที่พฤหัสนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูค่ะ คนวันอาทิตย์การงานการเงินในเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้าง อือฮึ ว้าว พาเมล่า วันอาทิตย์ เก้าดาบ อือฮึ เครียดเหรอ ควีนถือไม้ แปดถ้วย ควีนถือเหรียญ The Lovers อ่ะ โอเคค่ะ คนวันอาทิตย์ค่ะ ในเรื่องการงานค่อนข้างมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากเนาะ น่าจะมาจากเจ้านายหรือไม่ก็ลูกค้า ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการอ่ะ คุณก็อาจจะมีความปวดหัวกับลูกค้าก็ได้ ที่แบบเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีให้มันถูกใจเขาอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้คุณเครียดเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นคนทำงานประจำเนาะ คุณอาจจะเครียดจากเจ้านายคุณอะ นึกออกปะ ที่แบบมีความเยอะสั่งงานไปมา แล้วอาจจะมีเจ้านายหลายคนด้วยนะ แล้วก็แบบคนนี้เอาแบบนี้ คนนี้เอาแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเออตกลงฉันต้องทำไงเนี่ย แต่ว่าด้วยความมีเสน่ห์ของคุณ เปิ้ลคิดว่าคุณจะรอดจากการทำงานในเดือนธันวาคม ถ้าเกิดคุณแบบอ่อนน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนเนอะ แล้วก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คนวันเสาร์ไปแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ อืม ยิ้มแย้มแจ่มใส ใคร ใครที่ผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวรอดู อ่า ไลฟ์นะ ย้อนหลังแล้วกันเนอะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอามาลงไว้ให้นะคะ อืม โอเค มีโอกาสได้เดินทางนะคะ จังหวะเวลานี้ อืม มันเหมือนมีเรื่องให้เครียดค่อนข้างเยอะ ไปพักผ่อนบ้างก็จะดีจากไพ่บอกเนาะ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่ความเครียดมันเกิดจากผู้หญิงค่ะ แปลว่าเจ้านาย ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงอะไรแบบเนี้ย แต่การเงินโอเคนะ ไม่ได้ติดขัดในเรื่องการเงิน แต่คุณมีความเครียดในเรื่องการงานมากกว่า ว่าแบบมากคนมากความ คนโน้นจะเอาอย่างนี้ คนนั้นจะเอาอย่างโน้นอะไรเงี้ย แล้วมันเลยทำให้มีปัญหาอุปสรรค ได้ ไปพักผ่อนบ้างก็จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น อันนี้คือคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ โอเค โดยรวมไม่ค่อยมีอะไรนะ คนวันอาทิตย์มีแค่แบบเออเครียดนอนไม่หลับอ่ะ บางทีเครียดไม่รู้ตัวด้วยนะ ต่อมาคนวันจันทร์ค่ะ เราเหลือจันทร์อังคารพุธนะคะ สำหรับการงานการเงินเนาะ มาค่ะ คนวันจันทร์ การงานการเงินเดือนธันวาคมค่ะ มา เป็นยังไงบ้างเอ่ย คนวันจันทร์ โอ้โห สี่ดาบเลยจ้ะ นอนนิ่งเลย เก้าเหรียญ อือฮึ Justice โอเค แปดไม้ หนึ่งไม้ ว้าว สิบถ้วย โอ้ย คนวันจันทร์ดีมากเลยอ่ะ คุ้มค่าการรอคอยไหม ใครวันจันทร์บ้างแล้วรอคอยดูการงานการเงิน ถ้าที่ผ่านมานะ ชีวิตรู้สึกแบบนิ่งมาก รู้สึกแบบ เฮ้ย มันแบบดูนิ่งแบบฉันจะรอดไหมนู่นนี่ เดือนนี้ค่ะ ทุกอย่างมันจะมีความคืบหน้าละ มันจะมีความก้าวหน้าไปข้างหน้า ใครทำงานประจำหรือเป็นฟรี เอ่อ ใครทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย คุณจะมีงานเข้า แปลว่าคุณจะได้โอกาสใหม่ๆ มีโอกาสได้การงานมากขึ้น มีการเงิน มีคนแบบมาช่วยเหลือ นำพางานงานเงินมาให้แล้วก็มีความสุขมากๆสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือว่างานงานธุรกิจส่วนตัวเนาะส่วนงานประจำก็ happy นะถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่านิ่งจังเลยไม่ได้รับการสนใจปิดทองหลังพระไม่มีคนแบบว่าก้าวหน้าคุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องการงานค่ะคุณจะได้เหมือนผู้ใหญ่มองเห็นผลงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีงานมากขึ้นลูกค้าไว้วางใจแล้วก็มีโอกาสทำโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ด้วยบางทีเราอยู่ในตำแหน่งที่มันตันไปแล้วเนาะและถามว่าเราจะมีโอกาสได้ขยับเขยื้อนได้ก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นไปในทำอย่างอื่นที่มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นไหมคุณจะได้รับโอกาสนั้นอ่าเพราะฉะนั้นการงานค่อนข้างเด่นมากสำหรับคนวันจันทร์เมื่อกี้เปิดมาตั้งแต่พฤหัสจนมาถึงวันจันทร์อ่ะเปิ้ลมองว่าคนวันจันทร์อ่ะเด่นสุดเลยนะในเรื่องของการที่มีความสุขเพราะไพ่ดีหมดเลยมีโอกาสขยับขยายก้าวหน้า มากขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์งานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะใครรอคอยการเริ่มต้นงานใหม่หรือบางคนอยากหางานใหม่อะว่างงานอะคุณจะได้งานใหม่ค่ะมันจะมีคนแนะนำงานใหม่ให้คุณและเป็นงานที่มีความก้าวหน้าแต่อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับราชการหรือต้องเดินทางก็ได้เป็นงานเป็นทรงเป็นเซลล์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่าถ้าต้องการสอบบรรจุต่างๆอ่าราชการสอบครูสอบอะไรต่างๆนั้นนะมีแนวโน้มนะอ่านหนังสือดีๆมีแนวโน้มที่จะได้นะคะเปิ้ลมองว่าค่อนข้างดีคือมันมีโอกาสได้ไปทำประสบการณ์ใหม่ๆงานใหม่อะไรแบบเนี้ยเด่นมาก นะการเงินก็ดีด้วยเพราะว่ามีเก้าเหรียญแปลว่ามีกินมีใช้ happy ดีดาค่ะไม่ได้ติดขัดแล้วก็ happy อ่ะหมดเงินไปกับการดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวอะไรแบบนี้เป็นหลักมากกว่านะคนวันจันทร์ค่อนข้างดีมากนะยังอยู่กันหรือเปล่าคนวันจันทร์ <laughs> พอไพ่ดีคนวันจันทร์หายไปไหนหมดหรือเปล่า มาต่อมาวันอังคารค่ะตอนนี้เราเหลืออังคารกับพุธนะจ๊ะเพราะเราเริ่มต้นกันที่วันพฤหัสนะสำหรับการงาน คนวันอังคารค่ะมา อังคารการงานการเงินค่ะยังอยู่กันไหมจ๊ะ มา การงานการเงินคนวันอังคารเดือนธันวาคมค่ะมา ควีนถือถ้วยอ่า ควีนถือเหรียญคิงถือถ้วยโอ้ดีจังเลยอะ The Tower ว้าวหนึ่งถ้วย สี่ถ้วยอะคนเยอะอะคนวันอังคารค่ะมาค่ะยังอยู่นะคนวันอังคารเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีนะคือคนรักคนเอ็นดูคุณเยอะแต่ว่างานคุณอาจจะต้องดีลกับคนเยอะอาจจะเป็นงานบริการงาน service งานต่างๆนานามันมีเหตุให้งานเข้าได้เหมือนกันแต่ว่าคุณจะเอาอยู่นะถ้าเกิดเป็นเป็นเรื่องถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้าเอ็นดงเอ็นดูคุณไหมดีใครทำงานบริการยิ่งดีเลยงานบริการได้หมดเลยเนาะแบบเกี่ยวกับของกินโรงแรม ติดต่อผู้คนเยอะๆงานประชาสัมพันธ์ต่างๆนานาก็ดีแต่ตัวคุณเองอะเบื่อ ทำไมไม่รู้อารมณ์ช่วงนี้ของคุณในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนาะอาจจะเป็นเพราะว่ามันนิ่งๆเกินไป หรือว่าแบบเออเบื่อจังเลยแบบเจ้านายก็เหมือนเดิมคือทุกอย่างไม่คิดว่าบรรยากาศของคุณอ่ะไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่มันเลยทำให้คุณเบื่อพอคุณเบื่อคุณอาจจะอยากหางานใหม่ถามว่าถ้าเกิดคุณทำงานที่เดิมได้ไหมได้แต่ถ้าเกิดอยากได้งานที่ใหม่จะมีผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะแนะนำหรือเราไปขอโอกาสจากผู้ใหญ่จะได้รับโอกาสแล้วพอเราเบื่อเราเซ็งเราอาจจะตัดสินใจกระทันหันในการออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่เลยก็ได้แต่ต้องได้ก่อนนะแล้วค่อยออกนะถึงจะโอเคแต่อารมณ์อ่ะคือเปิ้ลมองว่าโดยรวมไม่มีปัญหาเลยค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่อารมณ์ของเราที่เราอาจจะมีความ perfectionist มีความแบบว่า อืมเบื่อแปลว่าบางทีอ่ะงานมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะหรอกแต่ว่าเราอาจจะเจอคนที่เป็นเจ้านายแล้วก็อาจจะมาติเราบ้างพอติเสร็จปุ๊บเฮ้ยฉันอุตส่าห์ทำเต็มที่ละแล้วยังมาติฉันอีกเหรอแล้วเราก็รู้สึกนอยกับตัวเองอันนี้เป็นไปได้นะเพราะว่าโดยรวมอย่างที่บอกย้ำอีกรอบหนึ่งปัญหาไม่มีเลยแต่ว่ามันอาจจะมีการถูกติบ้างหรือว่าเราเองอ่ะไม่ได้ดั่งใจกับผลงานของเราบ้างหรือมันเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าการงานอ่ะมันไม่ได้มีการขยับเขยื้อนค่ะไพ่ถ้วยค่อนข้างเยอะแปลว่าถามว่ามันดีไหมมันดีในเชิงไม่ได้ปะทะแต่ว่ามันเรื่อยๆพอมันเรื่อยๆอ่ะมันบางคนก็จะรู้สึกไม่ดีเพราะมันไม่ก้าวหน้านึกออกปะคือถ้าคุณอยู่ที่เนี่ยเท่าที่เปิ้ลเห็นอ่ะแปลว่าเดือนเนี้ยมันก็ไม่ได้มีการก้าวหน้าอะไรมันก็ไปเรื่อยๆนะและระมัดระวัง The Tower คืออะไรเอ่ย โอเคมันเป็นเรื่องของการงานเข้าค่ะแปลว่าอยู่ๆแบบเจ้านายรักจัดไงเจ้านายรักจัดก็จะแบบว่าเออเอางานมาให้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมาให้ทำเพิ่มแบบที่เราไม่ได้ plan ไว้แล้วจะฮะ อยู่มีงานเข้าเพิ่มแล้วเราก็เซ็งเป็นไปได้แบบรักเรามากแล้วก็เอางานมาให้เราทำไมไม่ไปให้อีกคนนึงเนี่ยว่างกว่าเราอีกอะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะมันมีแค่ว่าเจ้านายรักเป็นพิเศษแล้วอาจจะมีงานเยอะงานเข้าแล้วก็มีความเบื่อหน่ายเพราะว่ามันดูไม่ค่อย challenge อ่ะเออเพราะรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่มันอาจจะเป็นงานที่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบตอบโจทย์อะไรเรามากมายนักแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะส่วนในเรื่องการเงินก็เรื่อยๆเหมือนกันค่ะดูไม่ได้ดูโดดเด่นหรือมีปัญหาอะไรมันมีควีนถือเหรียญด้วยแปลว่าการเงินไม่ติดนะค่อนข้างจะไปได้ใครทำงานประจำเงินมันเหมือนเดิมอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัวการงานก็ค่อนข้างมั่นคงดีฟรีแลนซ์ก็เหมือนกันคุณก็จะมีเงินเข้ามาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจ้านายหรือว่าลูกค้าค่อนข้างรักคุณเขาก็จะมีการเอางานมาให้คุณเยอะแยะเนอะคุณก็จะงานเข้าถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำฟรีแลนซ์อะการที่งานเข้าอะมันเงินเพิ่มด้วยใช่ปะคุณก็คงไม่เซ็งหรอกแต่ถ้าคุณทำงานประจำอะคุณก็จะเซ็งเพราะว่าเออได้เงินเดือนเท่าเดิมแต่ว่างานเยอะขึ้นก็เป็นไปได้นะคะอ่ะอันนี้คือคนวันอังคารนะจ๊ะ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะคนวันพุธค่ะ วันพุธช่องเปิ้ลเนี่ยคือกลางวันกลางคืนดูรวมกันเลยนะคะหลังเที่ยงคืนไปนับเป็นวันพุธหมดเลยนะวันพุธค่ะ ธันวาคมนะการงานการเงินจะเป็นยังไงบ้างมา เป็นยังไงบ้าง การงานการเงินของคนที่เกิดวันพุธนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าอยู่กันมาตั้งแต่ต้นนะ มีใครอยู่ตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์บ้างชั่วโมงกว่าแล้ว Happy Squirrel มา Death ว้าว คนวันพุธ โอ้ The Lovers ห้าดาบ อืม โอ้โห สิบดาบ สองเหรียญ อ่ะ คนวันพุธตั้งแต่ตอนความรักเลยเนาะ ระมัดระวังเรื่องอีโก้ยังคงมาอยู่ บางทีอ่ะเราไปโฟกัสเรื่องความรักมากจนเกินไป แล้วมันมีผลกระทบต่อการงานได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น balance ให้ดี สมดุลให้ดี คนวันพุธช่วงนี้เดือนนี้อาจจะมีอะไรให้เราสนใจ เหมือนเขาเลยนะ ให้เราต้องสมดุลเยอะ พอมันมีปัญหาเรื่องความรัก เราก็จะหน่อย แล้วมันมีผลเอฟเฟกต์กับความรัก เอ่อ กับการงานเป็นไปได้นะ มันมีสองเหรียญคือจำเป็นต้องสมดุลให้ดี ไม่งั้นนะพอคุณไปโฟกัสในเรื่องความรักแบบเอออกหักเลิกกับแฟนนู่นนี่ แล้วก็ทำให้เหมือนแบบไม่สนใจในเรื่องการงาน แล้วทำให้มีปัญหาได้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าให้ระมัดระวังนะ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเรื่องความรักค่ะ ไม่ได้มาปะปนกับเรื่องการงาน ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเนาะ คนวันไปแล้วค่ะ วันนี้วันพุธวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเรื่องการงานเนาะ คือถ้าเกิดคุณมองโลกในแง่ดีปล่อยวางได้ในทุกๆเรื่องมันจะดีนะ สมดุลให้ดีก็พอ ไม่ต้องไปหนักอะไรมากเกินไป ไม่ต้องทำงานจนแบบหนักเกินไป หรือว่าไม่ได้แบบสนใจแต่ความรักไม่สนใจงานเลย หรือสนใจแต่งานไม่สนใจเรื่องอื่นเลย ความสัมพันธ์กับคนในองค์กรไม่เลยอย่างเงี้ยไม่ได้ รวมถึงมันมีห้าดาบแปลว่าระมัดระวังเรื่องอีโก้ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานด้วย อันนี้ระมัดระวัง หรือบางคนทำงานกับแฟนอ่ะ ก็จะมีปัญหาทะเลาะของระหองระแหงกับแฟนก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังให้ดี ใครทำงานเกี่ยวข้องกับของสวยงาม หรือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายหมอแพทย์พยาบาลอะไรเงี้ย ขายประกันอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะ หรือว่านวด หรือว่าทำเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมก็ค่อนข้างดีนะคะ อืม แต่ว่าเดือนนี้อาจจะต้องหมุนเงินนิดนึงนะ เออ หมุนเงินนิดนึง เพราะอาจจะใช้หมดเงินไปกับเรื่องความสวยความงาม ค่อนข้างเยอะ หรือว่าการรักษาพยาบาลก็เป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะ แต่ก็ไม่ได้มีโชคมีลาภ คือเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าคนเจ็ดวันในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยเด่นในเรื่องของโชคลาภเนาะ แต่มันจะเป็นการเหมือนต้องทำงานหาเงินแก้ปัญหามากกว่า ยิ่งเป็นเดือนสุดท้ายมันเหมือนอะไรที่ยังค้างๆต้องรีบเคลียร์ให้จบถูกไหม คนวันพุธเหมือนกัน พูดไปแล้วนะว่าระมัดระวังเรื่องการเอาเรื่องความรักหรือเรื่องการอกหักนู่นนี่มาปะปนในการงาน แล้วทำให้มันไม่โอเคเป็นไปได้ การเงินหมุนเงินระมัดระวังมันจะใช้เงินตามอารมณ์หรือหมดไปกับของสวยงามหมดไปกับค่าใช้จ่ายพยาบาลต่างๆนานาเป็นไปได้เช่นกันนะจ๊ะ อ่ะ คนวันพุธก็ประมาณนี้จบไปแล้วสำหรับคนทั้งเจ็ดวันทั้งความรักเนาะแล้วก็ทั้งการงานการเงินด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเอาไว้เวลาเรามีการไลฟ์เราจะได้มาดูกันเนาะ